สวัสดีครับวันนี้จะพา มาชมแปลง หน่อไม้น้ำนะครับ ที่ทางสวนได้ทำการลงไว้นะครับ อายุประมาณหนึ่งเดือน ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ แปลงนี้นะครับก็ลง นะครับ ปลูกแบบแปลงนานะครับ ก็จะเหลืออีก ประมาณหัวหัวนิดหน่อยนะครับ ก็ จะได้ทำการ มาปลูกเพิ่มนะครับ ฝั่งโน้น ก็ มียุบบ้างนะครับ แต่ก็ ต้นที่ยุบนั่นคือเรานับต้นได้เลยนะครับ ไม่เยอะนะครับ นิดเดียว ส่วนใหญ่จะ สมบูรณ์นะครับ แตกหน่อพุ่งสวยเลยนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเรือเราตัด นะครับ ตัดตัด ใบนะครับ เพื่อให้ ใบใหม่เนี่ยเขาพุ่งขึ้นมาแบบนี้นะครับ สวยงาม ทางสวนก็เริ่มทยอยนะครับ ขยายพันธุ์นะครับ ให้เพียงพอต่อ ความต้องการกับของพี่ๆนะครับ เพราะว่า ต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำนะครับ พี่ๆติดต่อนะครับ ทักสอบถามกันค่อนข้างเยอะนะครับ ครับเราดึง ดึงน้ำจาก บ่อนะครับ ค่อนข้างสวยเลย นะครับ เห็นว่างๆอยู่ครับอ่าก็จะ มาลงเพิ่มนะครับ ให้ให้เขาเต็ม แปลงเลย หากพี่ๆท่านใดนะครับมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมนะครับ หรือต้องการ สั่งจองหรือสั่งต้นพันธุ์นะครับหน่อไม้น้ำ นะครับสามารถติดต่อทางเพจสวนธนภัทรสกลนครเข้ามาได้ หรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า นะครับ แอดไลน์นะครับตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย ทางสวนก็คือวิธีปลูกนะครับลงปลูกเนี่ย ขยายพันธุ์เขาเนี่ยก็คือมันปลูกได้ สองสามวิธีนะครับก็คือเราปลูกในกระบะก็ได้ใช้กระบะปูน นะครับทางสวนก็ ปลูกอยู่นะครับทาง โซนโซนบ้านนะครับข้างบ้านก็ใช้กระบะปูน นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นลงเราลงแบบแปลงเลยแปลงนาเลยนะครับ ดินเขาค่อนข้างดีด้วยนะครับ ก็แนะนำให้พี่ๆนะครับปลูกเป็นดินเลนนะครับเป็นดินเลนแล้วก็ น้ำนะครับให้น้ำประมาณ ประมาณนี้นะครับประมาณสัก สองถึงสาม ข้อนะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะติดตามทางสวนได้ครับติดตามได้ทางช่องทาง YouTube นะครับ พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ทางสวนก็มีข้อมูลข่าวสารนะครับอัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะครับ พี่ๆสามารถกดติดตามนะครับกดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ กันได้นะครับ